กี่มีดแล้วแม่บ้าน
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ถือไม่ได้
กรีดคนเดียวไม่ได้นับมีดเลยเหรอ
ใช่
ไม่ใช่มีดที่6แล้วบ่
จ้ะ สวัสดีตอนเช้าๆเอาเช้าบ่ฮือ
เช้าแล้ว6 โมงกว่า เกือบจะ7 โมงแล้ว
แล้วสวยแท้
ยังไม่แล้วอีกเยอะอีกประมาณร่วมร้อยนั่นนะ
โอ้ยจิบจิบกระจ้อย
คล่องเนาะ
ไป
จุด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 เลยนะ แต่มีดให้ดูหน่อย แบบเงี้ย
นี่แล้ว
อ๋อ
จวด
โอ้ยเสียงมีดมา
มันบ่เข้าแล้ว
โอ้มันใช้งานมาเยอะแล้วเนี่ย
มันเมีย <laughs> มีดเมียเด้บ่แม่นคนเด้ คนยังดีๆอยู่
คนรับมีดก็เจ็บมือก็รับได้บ่เต็มที่ปานใดล่ะ ต้องอดทนหน่อยนะสำหรับการกรีดยางคนเดียว
นี่คอลเลกชันใหม่อยู่ไสวะนี่นี่นี่
นะ
มองเก็บตะขอ เช
ดึงออกมาดูดิ
ง
<laughs> โอ้
คอลเลกชันใหม่
ยางม้วนนี่กรีดมากี่ปีแล้วเนี่ย
ปีที่สอง
ปีที่สองแล้ว
ใช่ อันนี้ปีที่หนึ่งอันนี้ปีสอง
ปีที่สองกำลังเริ่มกรีดได้3 เดือน
ใช่ เอ้าอันนี้เอามาจากต้นนั้นบ่วะ
ใช่
ว่าแม่นออกเอาเองก็สิเก่งแท้วะเอาผ้าสีมาผูกให้ ผ้าเจ็ดสีเลยเด้
ผูกให้ เป็นการขอบคุณป่ะ
เออ
ออกก็ดีเด้อได้ฝน
251บัดนี้600ติ
อันนี้251นี่600ขาว กี่มีดห้ามีด
ซ้ำกันกับอัน251อันนั้นตัว สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
บ่ออกก็คือบ่ออก ออกก็คือออก
ถ้าไม่ออกก็คือไม่ออกเลย600ถ้าออกก็คือออกเลย มันเหมือน251 251ยังกักไว้อยู่เด้ เปิดหน้าตอนแรกๆกักไว้อยู่
ค่ะ ค่ะ ถ้าออกยามหนาวติ
พอเขาได้หน้าได้อันนี้แล้วเขาก็ออกอยู่251ก็โอเคอยู่ ขอด้วยเขาก็คือตอนเปิดหน้าใหม่นะ <laughs> ทอมันจะปิดลงไปลึก
หนักหนักอยู่เด้251นี่
น้ำยางหนักดีมั้ยบ่
รู้สึกว่านะ เนี่ยเท่าจมถวยขึ้นสิ หนักจักว่าหนักน้ำยางหรือหนักน้ำ
ก็จะน่าจะหนักยางนั่นแหละ
<laughs> จักว่าหนักยาง
กรีดยางใส่คักๆเนาะ
จักว่าอย่านั่งยางหรือหนักน้ำนะ
อันนี้ก็600ส่วนหลายที่เป็นยาง600แหละในสวน600ขาว มี251ปนมั่งก็ไม่เยอะครับ ไปอีกต้น อีก2ต้นสุดท้ายป่ะ จะได้ ปิดคลิปลาผู้ชมไปโอ้ก็ได้หลายแต่มาใส่สวยเนี่ย
เฮ้ยองเองเนาะไปเอาผ้าเจ็ดสีมาเด้อ
โอ้ มันยืมเขามาปนอสวยเนี่ย นี่ครับฝีมือแม่บ้านกรีดยาง คนก็สวยหน้ายางก็สวยเห็นไหม
แม่ นบ่มีไผย่องก็ย่องเจ้าของเอง
โอ้มีคนย่องกันย่องเท่กันนี่ละเฮา
เอาไม่ไป
แต่ว่าหน้ายางนี่มีคนย่องอยู่
บ่มีไผย่องก็ย่องเจ้าของเองจ้ะ เป็นจังใดเนาะราคายางขึ้นไปเนาะ
คงที่
ทางนี้ยังคงที่
คงที่อยู่ 20
ตอนนี้อยู่ที่จักบาทว่าเฮ้ย
เคฟ28
ที่28 บาท
28 บาทบวก ยางก้อนก็25 บาทบวก
ใช่ ทางอื่นเป็นจังใดราคาขึ้นบ่ <laughs> ทางนี้คือซ้ำเก่าแท้ <laughs> เป็นตารวยไปหนาเป็นตาจนไปหนานี่ <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ